สวัสดีครับ จะมารีวิว deck อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น deck ของลูกค้านะครับ เป็น deck ที่ใช้ธีม Final Fantasy นะฮะ แล้วก็มีงบประมาณ budget ไม่เกิน เอ๊ะ น่าจะ สองพัน ต้นๆ นะครับผม ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า เออ ก่อนจะจัดก็ไม่คิดอะไรกับใบนี้นะ แต่ว่าพอจัดแล้วรู้สึกว่าไม่ธรรมดานะฮะ คือเป็นอะไรที่ง่าย simple มาก ๆ เลยนะครับ บอกว่า first legendary creature spell ในแต่ละ turn นะครับ เราจะเล่นด้วยค่าร่ายลดลง สอง เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ legendary creature ใน deck เยอะๆเนี่ย ก็เหมือนกับว่ามันสามารถกระโดดขึ้นมาในสนามได้เร็วกว่าเดิมถึง สอง turn นะครับ แล้วก็ทุกๆ turn ถ้าเกิดว่าตัวนี้อยู่ในสนามเนี่ยนะครับ beginning of combat นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี สอง หรือ other legendary creature สอง ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Legend สอง ตัวอยู่บนสนามนอกจากตัวนี้ ตัวนี้จะแปลงร่างเป็นด้านหลัง ปึ้งนะครับ ก็ยังมีความสามารถแบบเดิมอยู่ก็คือ Legendary ของเราเนี่ยจากค่าร่ายลดลง สอง นะครับ แต่ว่ามีเพิ่มความสามารถด้วยว่า Legendary Creature ของเราทุกๆ ตัวจะกลายเป็นบวกสองบวกสอง แล้วตัวนี้มันจะไม่ใช่ Creature จะกลายเป็น Artifact นะครับ เพราะว่าในเนื้อเรื่อง Final เนี่ย ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นน้องสาวนางเอก Lightning เนี่ยจะโดนสาปไปเป็นคริสตัลนะครับ ก็เลยจะไม่ใช่ Creature แล้ว ข้อดีของการที่ไม่ใช่ Creature แล้วก็คือมันจะไม่โดนทำลายได้ด้วยการล้างสนามด้วย Creature ง่ายๆนะครับทำให้ Legendary ทุกตัวของเราเนี่ยบวกสองบวกสองเป็นการ buff ทั้ง Attack แล้วก็ทั้ง Defense เลยทีเดียวนะครับผม ดังนั้น deck ของเราก็จะเน้นการใส่ Legendary เยอะๆ ในเมื่องบ สองพัน บาทเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ Legendary Creature ที่มีราคาไม่แพง แต่ว่าเก่งๆ เจ๋งๆ หลาย ๆ ตัวนะครับ ก่อนจะจัดผมก็ไม่ไม่คิดว่าจะมีการ์ดดีๆ หลาย ๆ ใบที่ใช้ใน deck นี้ได้เหมือนกันนะฮะ พอมาจัดแล้วก็เออมีโอกาสได้หยิบการ์ดพวกนี้มาเนี่ย ก็รู้สึกว่าเจ๋งมากเลยนะครับ นี่เป็น God นะครับที่ทำให้จากค่าร่ายห้าหรือค่าร่ายสามเนี่ยความสามารถของ God ส่วนใหญ่ก็จะเก่งอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ลดค่าร่ายนะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเนี่ย Legendary Creature นะครับ เป็นตัว Bird เนี่ยจะทำนั่นทำนู่นทำนี่ได้นะครับ ผมก็จะไม่ได้ลง detail เนาะแต่ว่าจะให้เห็นว่ามีการ์ด Legend ที่เราบางทีมองข้ามไปใน deck ทั่วๆไป เพราะว่าค่าร่ายมันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่พอมาใส่ใน deck นี้เนี่ยก็มีโอกาสที่มัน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 เจ๋งอะส่วนใหญ่ที่เขียวกับขาวเนี่ยก็จะเน้น buff อยู่แล้วนะครับ เน้นให้เอฟเฟกทั้งสนามเลยนะครับ แล้วก็เน้นให้ mana ด้วยแล้วก็หาของได้ด้วยนะครับ ก็จะสร้างโทเค็นนั่นนู่นนี่ได้ด้วยนะครับ ได้ให้ mana ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ก็ตัวนี้ก็เจอบ่อยๆนะครับผม จะทำให้ มีความสามารถหลาย ๆ อย่างที่เป็นตัวตัวเจ๋ง ๆ ของเขียวขาวเยอะเลยนะฮะ ซึ่งถ้าอ่านก็เยอะนะผม อยากจะให้เพื่อน ๆ เนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นมาก ๆ เลยนะฮะ แต่ว่าเราคงไม่ได้มา pause กันในแต่ละใบ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของ creature เห็นไหมครับว่า จะได้โอกาสเนี่ยเจ๋งใส่การ์ด Legendary เจ๋ง ๆ เยอะเลยนะฮะเขียวขาว Regen เยอะมากนะครับ นี่ก็ถือโอกาสได้ใส่การ์ด Final Fantasy เข้าธีมด้วยหลาย ๆ ใบเลยนะครับ ตัวนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะฮะทำให้แล้วก็การ์ดหลาย ๆ ใบเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่สนับสนุน การ์ดที่เป็น Legendary Creature ด้วยนะฮะ ซึ่ง deck ทั่ว ๆ ไปคงไม่ใส่เน้น Regen เยอะขนาดนี้นะฮะ อย่างเงี้ย each legendary creature you control บวกสองบวกสอง for each other legendary creature เห็นไหมครับว่าการ์ดประเภทนี้เต็มไปหมดเลยการ์ดที่ buff legendary creature นะฮะ ปกติ deck อื่นคงจะไม่ค่อยได้ใส่กัน แต่ deck นี้เนี่ยเรียกได้ว่าไปขุด text อะไรที่เกี่ยวกับ legendary เนี่ยใส่มาอย่างเต็มที่นะครับ legendary creature บวกสองบวกสองเนี่ย regen regen ทุกตัวนะครับ สร้าง mana ได้นะครับ ตัวนี้ก็ search legendary creature เห็นไหมครับตัวนี้หนักเข้าไปใหญ่นะครับ แปะ legendary จ่ายสี่ แล้วก็ regen เท่ากับว่ามีวอร์ดสองแล้วก็ยัง add five mana legendary tap มาได้ห้า mana โอ้โห เจ๋งมากแจ่มมากนะครับ ผมจัดเองก็ยังมาอ่านแล้วก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย คอนเซปต์ไม่ธรรมดานะครับ น่าเล่นนะครับ ผมว่าเหมาะกับ เพื่อนๆที่ชอบสาย Simple Simple ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ เอ่อชอบชอบความซับซ้อนนะครับ เขียว มีใบนี้สวยมากเลยครับ เป็น art พิเศษของชุด Lord of the Ring นะครับ ในงบ budget แบบนี้เนี่ย นี่ก็ search regen ในงบ budget แบบนี้ สองพัน ต้นๆ ได้ deck แบบนี้นี่ผมผมจัดเองผมยังปลื้มเองนะครับผม <laughs> คือบางบางครั้งผมยังบอกลูกค้าเลยว่า ถ้าเลิกเล่นเอากลับมาขายต่อผมนะครับ ผมว่ามาเล่นเองก็สนุกหรือว่าขายต่อก็ยังขายต่อได้นะฮะ ประมาณนี้ไม่อยากจะโม้เยอะแต่ว่าผมก็ไม่ได้โม้เวอร์เกินไปนะ ผมจะอธิบายจากความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้วนะฮะนี่ก็เป็นโทเค็นแถมนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ สนใจจัด deck ก็ทักมาได้นะครับ ตามงบมีการแถมให้มากกว่างบแน่นอนนะครับ โอเค พบกันใหม่ deck หน้า สวัสดีครับ นี่เจ๋งเลย